ค่ะ ชื่อเมลนะคะ การอมรพ่วงอยู่เจริญค่ะ เป็น QA ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเรืองศิริค่ะ ซึ่งผลิตเกี่ยวกับน้ำนมข้าวโพดหวาน ใช่ ซึ่งของเราทำมาได้ประมาณ 12 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ทำธุรกิจต่อจากคุณแม่ ใช่ จุดเด่นของเราก็จะใช้ข้าวโพดสดค่ะ แล้วก็จะใช้พันธุ์ข้าวโพดที่ไม่เหมือนกับตามท้องตลาด ซึ่งของเราจะมีลูกไร่อะค่ะที่ปลูกเอง แล้วก็เป็นพันธุ์พิเศษค่ะ ตั้งแต่ตอนคุณแม่มาคุณแม่จะเน้นขายออฟไลน์ค่ะ แล้วก็ จะเน้นไปเป็นการออกตามงานตามบูธต่างๆ เพื่อที่จะหาลูกค้าเพิ่ม แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น ขายส่ง แล้วก็เป็นร้านรับต่อไป ตอนนี้เข้ามาของเราก็จะเป็น ทำออนไลน์ด้วย แต่ว่ายังมีอุปสรรคตรงที่แบบยังไม่รู้กลุ่มลูกค้าหรืออะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ shelf life จะสั้น เพราะว่าของเราจะเป็นออร์แกนิกแล้วก็ไม่ได้ใส่สาร อุณหภูมิการเก็บอะค่ะ มันจะมีข้อจำกัดอยู่ ก็เลยจะมีเรื่องปัญหา shelf life กับการทำ ใช่ทำให้การตลาดออนไลน์ก็อยากทำแต่การขนส่งก็มีปัญหาด้วยค่ะ เข้ามาศึกษาว่าการทำตลาดออนไลน์โดยพื้นฐานอยากเข้าใจมันมากขึ้น แล้วก็จะอยากนำมาปรับใช้ค่ะ แล้วก็ อยากรู้กลุ่มเป้าหมาย อยากทำให้มันขยายมากกว่านี้ ใช่ ของเราก็มีการเปิดเพจ Facebook แต่เราแบบโดยการที่เราลองผิดลองถูกเอง ก็มีกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาติดต่อ เพื่อแบบเพิ่มยอดขายบ้าง แต่ยังไม่ได้แบบ stable ขนาดนั้น ใช่ ก็ขอบคุณค่ะที่จัดโครงการดีๆ ซึ่งวันนี้ฟังแค่ครึ่งวันยังแบบตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอยากให้ช่วยเหลือเพื่อเกษตรกรนะคะได้ มีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็แบบได้พัฒนามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ